มื้อนี้มีโอกาสครับเพื่อนๆได้มาผ่านมาทางพีเลยแวะมันของ PS ฟาร์ม ของคุณวิไลนะครับ
อัน
พอดีเนี่ยมาเห็นโรงบ่มของเพิ่นเลยจอดแวะครับ
มา
มันจะเป็นมันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนอกฤดูกาลนะครับนี่เพิ่นอบเพิ่นบ่มอยู่นี่เนี่ยเพิ่นเอามาให้ชิมนี่ครับก็เลยชิมเนี่ยแล้วเป็นจั่งใดคือได้มาเฮ็ดเฮ็ดมาอบไอ้บ่มแบบนี้ครับ
เดี๋ยวถามก่อนรสชาติเป็นจั่งใดค่ะ
มันจะบ่ค่อยเหนียวส่ำตอนที่ว่าเป็นมันสดสดเดะที่ผมเคยกิน
อืม
มันออกจากจั่งใดล่ะ จะบ่เหนียวแบบนั้นนะจะออกปุยๆนิดหนึ่ง
เป็นแต่ว่า
แต่ก็บ่ได้แตกต่างกันหลาย
แต่บ่แตกต่างกันหลายเนาะ
แม่นบ่แตกต่างกันหลายเลย
เอาหัน หันหันให้อันเปรียบเทียบเนาะ
ครับ
ความหวานช่วงที่มันตรงฤดูกาลหันหันตรงฤดูกาลสิบตัวนี้ประมาณเท่าใด
ตัวนี้จะบ่หวานส่ำตรงตรงฤดูกาลนะ
เออประมาณส่ำใด
จะลดลงนิดหนึ่งนะ
แปดได้บ่แปดคือเจ็ด
ได้ได้ได้เจ็ดแปดได้ได้ประมาณนี้ล่ะ
เจ็ดแปดเจ็ดแปดนี่แหละเนาะ
แม่น
อันเป็นหยังคือได้บ่มมาติ
แม่น
อ่าตอนแรกน่ะมันมันเฮาอ่ะมันถูกฝนฝนมาไวค่ะฝนมาไวมาไวแล้วก็บ่เซาจักเทื่อ
อืม
ก็เลยขุดขึ้นมาและช่วงนั้นเราก็ศึกษาอันวิธีการบ่มมันจากญี่ปุ่นนำเพราะว่าเรา
ครับ
มันมันเราโดนฝนเนาะเราก็เฮ็ดจั่งใดน้ออย่าเราก็ย้านมันเสียหายหนักไปกว่านี้เนาะผลผลิตเรามันมันได้แล้ว
อืม แม่น
ก็เลยมาศึกษาวิธีการบ่มมันเขาบอกว่าวิธีการบ่มมันของญี่ปุ่นนี่สองอาทิตย์แรกนี่ให้บ่มบ่มมันเพื่อหยังบ่มเพื่อว่าให้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำตาลและก็ไล่ความชื้นเนาะ
อ๋อมีหน้ามันบ่หวานเนาะ ตัวนี้
แม่นค่ะมันถูกฝนจักหน่อยหมายความว่าอ่าธรรมชาติของผลไม้นี่มันสิแซ่บที่สุดตรงช่วงฤดูกาลของมันเนาะ
อืม
แม่นบ่คะแต่ตัวนี้คือว่าถถามว่าเราปลูกตรงฤดูกาลบ่มันก็ถูกถูกตรงฤดูกาลเพียงแต่ว่าเราเก็บผลผลิตบ่ทันฝนมันมาฝนมันมาก่อนมาไวตกบ่เซาจักเทื่อเนาะฝนปีนี้เนาะ
ก็เลยหาทางหาวิธี
ก็เลยหาทางหาวิธีเอามันเข้าโรงบ่มค่ะ
ครับ
บัดทีนี้มันก็เป็นการไล่ความชื้นเนาะแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นน้ำตาลคันสิถิ้มก็เสียดายเนาะ
ก็ดีเดะเนาะ เพราะว่าเคยเห็นแต่ผลไม้แหมบ่เคยเห็นเป็นมันที่เฮ็ดแบบนี้นะ
อืม จริงๆแล้วมันบ่มนวัตกรรมญี่ปุ่นนี่เขาเฮ็ดมาแต่โดนเดะ
ของเมืองนอกว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
ก็แม่นแต่บ้านเราบ่รู้เนาะแม่นบ่
จริงๆมันหวานญี่ปุ่นนี่อยู่ต่างประเทศของญี่ปุ่นนี่อ่าที่เขาไปศึกษาของเขาเนาะ
ครับ
สองอาอาอ่าที่เขาขุดขึ้นมาเลยที่แรกนี่เขาจะเอาเขาลงบ่มก่อน
อ้าว
ลงลงบ่มของเขาถ้าเป็นแบบเกษตรกรธรรมดานี่บางคนเขาก็ขุดขุดขุดดินน่ะนะขุดดินลงไปเป็นห้องใต้ดิน
อ๋อ
เขาก็เอาเขาก็เขาก็เอามันไปไว้ในหันวิธีการบ่มมันที่ดีที่สุดสองอาทิตย์แรกของเขาเนาะเท่าที่ศึกษาเนาะ
ห้องใต้ดิน อันนั้นน่าจะเป็นวิธีโบราณเนาะ
แม่นค่ะ